กราบสวัสดีนะครับโอ้ยแม่งก็แต่ พบกับผมมีเลยช่อง YouTube ลูกพระเจ้าเจ้าตากนะครับนะโอ้ยฝ่าวไรมาครับกินข้าวด้วยกันครับมื้อนี้แหนมเจ้าดังนะครับ แหนมเจ้าดังใน TikTok นะครับนะ เขาเออ อุ้ย ร้าน My Mushroom นะครับนะ ผ่านร้านการโฆษณาของเอ ครัวคุณต่อยมาแล้วนะครับนะร้านมาน My Mushroom มาครับมาลองกินเบิ่ง ว่าสิเป็นจังได เป็นแหนม ส่วนมากก็สิมีหนังเนาะเป็นหนังหลายอีหลีหนังมันนะ นะ อืม อร่อย แซ่บ ล้ำ อร่อยอร่อยอร่อย อืม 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 อร่อยอร่อย อืม ปกตินั่น บ่เคยกินแหนมใหญ่ขนาดนี้จักเที่ยนะ นี่ครั้งแรกนะ ที่เป็นแหนมหมูนะ ส่วนมากเป็นห่อแบบห่อยี่สิบบาท ผมบอกเลยมันคนละเรื่องกัน มันคนละเรื่องกับที่แบบแหนมห่อใบตองที่เขากินกัน คนละเรื่องกับแหนมอีสาน รสชาติมันสิออกคล้ายๆแหนมที่อยู่ในเซเว่น เดี๋ยวมาใส่ก่อนมาก่อน แหนมอยู่ในเซเว่นเป็นจั่งใดรู้บ่อันที่มันแหนมจิ๋วไหมห่อน้อยๆส่ำนิ้วโป้งไหมนั่นละ รสชาติมันแบบนั้นเลยครับ นี่ รสชาติแบบนั้นเลย แล้วก็แต่อันนั้นมันจะเป็นส่วนมากเป็นเนื้อล้วนเนาะแต่ว่านี่ หนังเยอะๆ อืม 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 อันนี้บ่ได้ค่าโฆษณาบ่ได้ค่า รีวิวให้นะครับนะ เดี๋ยวผมก็บ่รู้จักเพิ่นพร้อม อืมเข้ากันคักกินกับกระเทียมไหม ไปเลยอะ เข้ากันคัก อืม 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 แซ่บอีหลีครับ บ่ได้เวอร์ บ่ได้เว้าเพื่อเอาใจ เพราะว่าผมก็บ่รู้จักเพิ่นดอก เพิ่นสมมุติว่าบอกว่าบ่แซ่บก็บ่มีปัญหาหยัง เพราะว่าผมซื้อมาให้นะครับ แผ่นนี้ครึ่งกิโลสองร้อยบาท น้ำหนักครึ่งกิโล แต่ว่าผมว่าคุ้มนะ อืม อืม โอ้ย จะมันวุ่นวายครับ วุ่นวาย บ่ได้เว้าโฆษณาเกินจริงครับ แซ่บอีหลีว่ะ <laughs> อืม ตอนซื้อมาบ่ได้ว่าคาดหวัง ว่าแซ่บขนาดนี้ มันก็สิคือแหนมๆทั่วไปที่เคยกิน เคยกินแต่ไปแหนมใบตองแหนม บอกเลยนี่คนละเรื่อง เบิ่งหนังหมู อืม แบบว่าบ่เสียดายเงินเลย แซ่บอีหลีนะครับ อืม อืม สมได้ออกครัวคุณต๋อยอยู่ดอก แซ่บอีหลี พอดีเพิ่นมาจัดบูธที่ห้างเซ็นทรัลนครศรีธรรมราชนี่เลยไป อือหือ อืม โอ้ แหนมหมู แน่นๆ เนื้อมันแน่นคักอีหลี บางคนเขาบ่กินแหนม ที่ห่อใบตอง ผมอยากให้ลองนี่เบิ่งครับ ซื้อมาลองเบิ่ง มันบ่คือแหนมห่อใบตองนะครับนะ รสชาติมันเหมือนแหนมต้มที่เขาขายอยู่ในเซเว่น ที่ก้อนน้อยๆส่ำนิ้วโป้งนี่ครับ คือกันเลยครับรสชาติ อืม อืม แต่ได้ดีต้องกินกับแกล้ม เอ้ย กินกับเหล้า เออ เข้ากันคัก อืม โอ้แซ่บดีว่ะ อืม อืม กินกับข้าวเหนียวก็แซ่บ เนื้อเขา เนื้อแหนมแน่นๆ อืม อืม แซ่บคักอีหลี คะแนนเต็มสิบเต็มสิบ ให้สิบเอ็ด แซ่บเกิน อืม โอ้แซ่บคักอีหลีครับบ่ได้เว้าญ้อง เบิ่งหนังเขามันแซ่บมันหนัง หนังใหญ่ๆหนาๆ จำกรุบๆ อืม โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ต้องจบไว้แค่นี้ก่อน ขอบคุณที่มาติดตามช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตาก ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกใจ เดี๋ยวพบผมใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ